สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Phuritthaya Khundaeng รหัสนักศึกษา 6510110365 ค่ะ วันนี้จะมาทำการ simulate วงจร Knight Rider หรือว่าวงจรไฟกระพริบหรือว่าไฟวิ่งค่ะ โดยอุปกรณ์ในการต่อวงจรของเรานะคะ ก็จะมี power supply 12 โวลต์ LED หรือว่าไดโอดเปล่งแสงสีเขียวจำนวน 2 ชุด ชุดละ 3 ดวงก็จะมีใช้ทั้งหมด 6 ดวงค่ะ ตัวต้านทาน R1 R2 47 กิโลโอห์ม capacitor หรือว่าตัวเก็บประจุ 22 ไมโครฟารัด 16 โวลต์จำนวน 2 ตัว แล้วก็ BJT 2N2222 จำนวน 2 ตัวค่ะ โดยวงจรที่เราได้ทำการต่อนะคะ เหมือนเป็นวงจรจะต่อโดยใช้วงจร flip flop ค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ เราจะให้สมมติให้ Q1 on อยู่ กระแสก็จะไหลจากบนลงล่างค่ะสองฝั่งนี้ เมื่อมีกระแสไหลผ่าน C1 ตรงนี้นะคะ C1 ก็จะมีการชาร์จไว้ชาร์จประจุ เมื่อชาร์จตรงนี้นะคะ ประจุชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้ว C1 ตรงนี้ก็จะคายประจุไปยังขา base ของ Q2 เมื่อมีกระแสมากระตุ้นนะคะ กระแสก็จะไหลจากขา collector ของ Q2 มายังขา emitter ของ Q2 ทำให้LED 3 ดวงนี้นะคะ ติด กระแสจากเดิมที่ไหลฝั่งนี้นะคะ ก็จะไม่เกิดการไหลแล้ว จะไหลทางนี้แทน แล้วต่อมานะคะ เมื่อมีกระแสไหลผ่าน C2 ตรงนี้ C2 นี้ก็จะมีการชาร์จประจุ เมื่อการชาร์จเต็มนะคะ ก็จะคายประจุไปยังขา base ของ Q1 ตรงนี้ เมื่อมีกระแสมากระตุ้นนะคะ กระแสก็จะไหลจากขา collector ของ Q1 มายังขา emitter ของ Q1 ตรงนี้ก็จะทำให้กระแสไหล LED 3 ดวงนี้ก็จะติด จากเดิมกระแสไหลจากฝั่งนี้นะคะ ก็จะกลับกันมาไหลฝั่งนี้แทน สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ โดยวงจรที่เราได้ต่อนะคะจะเป็นวงจร flip flop ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการ simulate ให้ดู LED 2 ฝั่งนี้ก็จะสลับติดกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ LED กระพริบช้าลงก็จะทำได้โดยการเปลี่ยนค่าตัวต้านทานแล้วก็ค่า capacitor ค่ะ จะให้สังเกต